จ้าเอ๋วันนี้ป้าป้าทำกับข้าวนอกครัวค่ะ มื้อเย็นค่ะ แกงส้มหัวไชเท้า อันนี้เราทำกันในสวนเลย อุปกรณ์ ขนมาจากในครัวค่ะ คนเดินก็เราสิคะ ยังมีวัตถุดิบอีกหลายชนิด เดี๋ยวนั่งพักก่อน อันนี้แค่อุปกรณ์นะคะ เดินไปแล้วรอบหนึ่งอุปกรณ์ นี่ย่างปลาเค็มค่ะ นี่มีปลาหางโขน แล้วก็เนี่ยอุปกรณ์วัตถุดิบเรียบร้อยค่ะ แกงส้มหัวไชเท้า อืม มื้อเย็นค่ะ วันนี้ เปลี่ยนบรรยากาศป้าบอก ในสวนเลย ทำชมนกชมไม้ค่ะ เดี๋ยวเราไปเอาน้ำปลาก่อน เอาอะไรมั่งนะ จำไม่ได้แล้ว
น้ำตาลปี๊บน้ำปลา
พูดมาก่อน เดี๋ยว memory บันทึกไว้ น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา ผงชูรส มะขามเปียก
ใบมะกรูด
แค่ ใบมะกรูด แค่นี้นะ ไปก่อน เราแผนกเดินค่ะ จัดให้ อ่ะ อันนี้ฝีมือค่ะแหละ เดี๋ยวช้อนลง เป็นไง วิวดีค่ะ แดดร้อนก็ยังพอทน เห็นไหม ในสวนเลยเนี่ย
พัดลมปิดพัดลมหันไปทางนี้
ในสวนเลยนะคะ นี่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 เอฟโอนี่นั่งรออะไรเห็นนะ เอาแกงส้มกับ
นั่งเฉย
ปลาเค็มมาให้ เป็นไง เราก็นึกว่านั่งชมวิว
ไอ้
เหรอ
มานี่มานี่
เหรอปู่ไม่ได้อ่านไลน์
เราจะเก็บไว้ให้ปู่เขา
มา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  มา แมวจอมซน ฉันก็ลงแต่คลิปนี้แหละ เอาถูถูถู นี่แกงส้มกับปลาเค็มค่ะ มาแล้ว มากับฝนเลย